K C T Academy, Hash Knowledge Castle Training.
สวัสดีครับ ผมธนากร วัฒนวิจารณ์ หรือเรียกผมอาจารย์จิ๊บ ปัจจุบันผมเป็นวิทยากรและที่ปรึกษาทางธุรกิจของ เค ซี ที ครับ ผมจบระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหิดล ประสบการณ์ทำงานผมเริ่มจากบริษัท Unilever Danone Mondelez PepsiCo เอ ไอ เอ และ Sherwood Corporation ผมจบจากสายงานขายมาตลอด เป็นที่ปรึกษาทางการขาย และงานสุดท้ายผมเป็น ซี อี โอ ที่ Sherwood Corporation ครับ ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้ มันต้องพึ่งบุคลากรและกระบวนการ เพราะฉะนั้นในการที่เราพัฒนาบุคลากรให้แก่แต่ละองค์กร มันย่อมทำให้องค์กรนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ รวมไปถึงกระบวนการที่ทางเราเองได้ออกแบบให้กับแต่ละองค์กร ซึ่งนำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ผมว่ามันทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้แชร์ความรู้ครับ รูปแบบการเรียนรู้คงจะเป็นแบบ two way ครับ ผมเองก็ให้วิธีการนะครับ และคงได้สื่อสารกันตลอดเวลา ไม่เครียดครับ เราจะสำเร็จ เราจะสนุกในการเรียนรู้ไปด้วยกันครับ